ครับผม เดี๋ยวเราจะมา first flight สามเหลี่ยมกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมลวดลายเหมือน ทรานฟอร์เมอร์ เลยนะครับ ผมชอบลวดลายมากนะครับ limited นะครับ อันนี้คือผมลำแรกเลยนะครับ ที่เป็นลวดลายนี้นะครับ นี่ครับผมลำของพี่วัดนะครับ พื้นที่ก็เหมือนเดิมนะครับผมสนามบอลเจ็ดคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการบินจะเป็นไง โอเคครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมลำอื่นๆที่ผมเคย test นะครับ เพราะว่าทรงมันคล้ายกันมาก ต่างกันแค่ข้างหลังนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นมันจะเว้าตรงนี้ ตัวนี้มันจะตัดมาเยอะกว่า โอเคครับ แต่คิดว่าน่าจะบินคล้ายกัน ไปลุยกันครับ แดดแดด ลำนี้ผมชอบลวดลายมากนะครับ ลวดลายสวยมากเลย ลวดลายมันเหมือนทรานฟอร์เมอร์อะ ลำนี้ผมชอบ โอเค ขอชิมนิดนึงครับ เรียบร้อย แดดยังแรงอยู่เลยนะครับ ฝั่งทางนู้นขอบินแต่โซนนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้แดดแยงตา นี่นะครับ เล่นมือเดียวได้สบายๆครับผม ดูเลี้ยวอย่างเดียวครับ ลำนี้ลวดลายสวยมากผมชอบ อ่าอย่าไปไกลถนนมากนะ เดี๋ยว โอเคครับ เตรียมลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ สามเหลี่ยมปีกเมตรหกสิบนะครับ ทรงทรานฟอร์เมอร์นะครับผม ลวดลายทรานฟอร์เมอร์ นี้เป็น limited นะครับ ลำของพี่วัดนะครับผม ลายนี้ผมเพิ่ง test เป็นครั้งแรกนะครับ ลวดลายนี้ นี่ครับ สวยมากครับผม มาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆ